สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาส่องหุ้นอีกหนึ่งตัวที่มีพี่ๆ FC เนี่ยได้ขอเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับ นั่นก็คือ HTC หรือหาดทิพย์ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันเลยนะครับ ใน Time Frame Month สำหรับหาดทิพย์เนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นหุ้นที่เก่าแก่อีกหนึ่งตัวนะครับ เนื่องจาก เขาเนี่ยเข้าตลาดมาช่วงประมาณเดือนธันวาคมของปี 88 นู่นเลยนะ เมื่อเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยราคาเนี่ยเป็นขาขึ้นครับ จากนั้นราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาและก็ไซด์เวย์ออกด้านข้างหลายปีทีเดียวนะครับ ราคาของเขาเคยลงมาแตะจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดของเขานะครับ อยู่ที่ประมาณ 47 สตางค์ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนของปี 2008 จากนั้นราคาเนี่ยมีการกลับตัวเป็นขาขึ้นครับ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยเคยขึ้นไปแตะ จุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดของเขาอยู่ที่ประมาณ 21 บาท 40 สตางค์ช่วงประมาณเดือนมีนาคมนะครับของปี 2021 ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 15 บาท 90 สตางค์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา 15 บาท 90 สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับของแนวรับแนวต้าน จากภาพใหญ่นะครับ จากภาพใหญ่ ราคาเป็นขาขึ้นชัดเจนนะ ผมจะใช้ Fibo แบบ retracement นะครับ โดยลากแบบขาขึ้นแล้วก็ จัดตี Fibo นะครับใน time frame month นี่เลย ผมจะใช้ low ของแท่งนี้นะครับ ที่ราคา 1 บาท 84 สตางค์ครับ แล้วก็ใช้ high ของแท่งนี้นะครับที่ราคา 10 บาท 70 สตางค์ครับ เดี๋ยวขออนุญาต ปรับ ในส่วนของ พิกัดนิดนึงนะครับ 1 บาท 84 สตางค์ เป็นโลของแท่งนี้นะเป็นโลของแท่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่ราคาของเขาเนี่ยเป็นขาขึ้นราคาของเขานะครับ ไปตามกรอบเส้นนัยยะไหมแล้วก็เมื่อราคาของเขาเนี่ยเจอเส้นนัยยะสำคัญเขามีอาการยังไงนะครับ ราคาของเขาเนี่ยช่วงที่เป็นขาขึ้นเนี่ย เมื่อเขามาเจอแถวๆเส้นนัยยะตรง 61.8 ที่ราคา 7 บาท 35 สตางค์นะครับ สังเกตได้ว่าก็จะมีอาการ ไปเทสหลายครั้งนะครับ ตรงนี้ เมื่อราคาของเขาเนี่ย ผ่านแถวๆเส้นนัยยะตรง 61.8 ได้ที่ราคา 7 บาท 35 เนี่ยก็ ขึ้นไปอยู่ในกรอบนี้แล้วนะครับ ขึ้นไปอยู่ในกรอบนี้ระหว่างเส้นนัยยะตรง 61.8 กับเส้นนัยยะ 100 นะครับ เหมือนจะไป test แถวๆเส้นระยะ100นะครับรอบแรกนะแต่ไปไม่ถึงนะครับก็มีการย่อตัวลงมาจากนั้นเนี่ย ราคาของเขาเนี่ยกลับไป test ที่เส้นระยะ100ครั้งนะครับที่ราคา 10.70 บาท สังเกตได้ว่า เมื่อราคาไปชนแถวๆเส้นระยะ100ปุ๊บ มีย่อทันทีนะ จากนั้นเนี่ยราคาเนี่ย เมื่อยืนแถวๆเส้นระยะ100ได้นะครับที่ราคา 10.70 บาทก็ขึ้นไป test ที่เส้นระยะ 138.2 สังเกตได้ว่าพอไปชนแถวๆเส้นระยะสำคัญ 138.2 นะครับก็จะมีอาการย่ำก่อนเมื่อราคาไม่ผ่านแถวๆเส้นระยะ 138.2 เนี่ยก็ลงมาที่เส้นระยะ100นะครับ พอลงมาชนเสร็จปุ๊บก็จะมีอาการย่ำอีกครั้ง แล้วก็ราคาแถวๆเส้นระยะ100เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับก็หลุดลงมาที่เส้นระยะ 61.8 ตรงนี้ ก็จะมาย่ำแถวๆเส้นสำคัญนะ จากส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่า ราคาเนี่ยเมื่อเจอเส้นระยะสำคัญนะครับก็จะมีอาการ ราคาของเขาเนี่ยเมื่อเขาผ่านแถวๆเส้นระยะ100ไปได้นะครับ ก็ไปแถวๆเส้นระยะตรง 138.2 นะครับแล้วก็เส้นระยะ 161.8 สังเกตได้ว่าเมื่อราคาของเขาเนี่ยไปชนแถวๆเส้นระยะ 160.8 ตรงนี้นะครับก็จะมีอาการก่อนและแน่นอนว่าเส้นระยะ 160.8 ตรงนี้เอาอยู่นะครับ เขาก็ขึ้นไปเทสที่เส้นระยะ200นะครับตามลำดับ ผมมองว่าราคาเนี่ยน่าจะจบแถวๆเส้นระยะ ตรง200นะครับ แถวๆเส้นระยะ200เนี่ย ราคาเนี่ยเมื่อไม่ผ่านแถวเส้นระยะ200ก็ลงมาที่เส้นระยะ 160.8 สังเกตได้ว่าลงมาเสร็จจะมีอาการย่ำนะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นสายฟีโบเนี่ยแน่นอนในกรอบนี้นะครับทั้งลงและขึ้นในกรอบนี้มีโอกาส 90% สายฟีโบนะครับ มารอแถวๆนี้นะผมมองว่าน่าจะได้2รอบนะครับน่าจะได้2รอบนี้ไป แล้วก็ราคาเนี่ยกลับขึ้นไปเทสที่เส้นระยะ200อีกครั้งพอไม่ผ่านก็ลงมาย่ำแถวๆเส้นระยะ 160.8 ที่ราคา 16.20 บาทตรงเนี้ยนะครับหลายเดือนแล้วราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ15บาท90 สตางค์ซึ่งอยู่ใต้เส้นระยะ 160.8 ที่ราคา 16.20 บาท สตางค์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา 15บาท90 สตางค์เนี่ยราคานี้ถูกแพงยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงบการเงินแล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันครับ มาดูเรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับว่า หาดทิพย์เขาทำอะไรผมว่าพี่ๆหลายๆท่านนะครับก็น่าจะ ทราบนะครับเป็นอย่างดีนะ เดี๋ยวพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันสำหรับลักษณะธุรกิจของเขานะครับก็คือผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะ ซึ่งได้รับลิขสิทธิ์นะครับจากโคคาโคล่า ให้ผลิตและจำหน่ายนะครับภายใต้เครื่องหมายการค้าโคคาโคล่าแฟนตาสไปซ์และผลิตภัณฑ์อื่นๆที่โคคาโคล่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าของนะครับ ได้แก่กลุ่มผลิตภัณฑ์ น้ำผลไม้มินิเมดนะครับเครื่องดื่มอควาเรียส และน้ำดื่มน้ำทิพย์มีขอบเขตการผลิตเพื่อจำหน่ายเฉพาะใน 14 จังหวัดภาคใต้ ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลหลักทรัพย์เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ งบการเงินกันซึ่งเป็นหัวใจหลัก งบการเงินครับเป็นงบไตรมาส 2 ของปี 67 สินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ 6,700 ล้าน หนี้สินอยู่ที่ประมาณ 2,600 ล้าน ถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้เนี่ยผมมองบวกนะครับเนื่องจากหนี้สินตรงนี้ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้าน ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเนื่องจากส่วนของผู้ถือหุ้นของเขานะ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้ รายได้รวมไตรมาส 2 ของปี 67 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,300 ล้านถ้าดูจากรายได้รวมเนี่ยก็ถือว่า ดูดีอีกเช่นกันนะครับเนื่องจากรายได้รวมของเขาเนี่ย เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้ สำหรับกำไรสุทธิครับไตรมาส 2 ของปี 67 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 342 ล้าน สำหรับกำไรสุทธิเนี่ย ปี 66 นะครับตรงนี้นะที่เพิ่มขึ้นจาก ปี 65 นะครับ แล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยถือว่าดูดีกว่าทุกปีนะ ดูดีกว่าทุกปี สำหรับมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยหรือ Market Cap นะครับอยู่ที่ประมาณ 6,400 ล้านเมื่อเทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ที่ประมาณ 4,000 ล้านเนี่ยผมมองว่า เราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับตอนนี้นะโดยมูลค่าของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้านแต่ว่า เราจ่ายซื้อตอนนี้ที่ 6,400 ล้าน ผมมองว่า เรายังซื้อแพงอยู่นะครับตอนนี้นะ เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊กนะครับโดยเราซื้อแพงกว่าเจ้าของเนี่ยประมาณ 1.5 เท่านะครับตอนนี้ มูลค่าหุ้นนะครับทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10 บาท แต่เราซื้อตอนนี้นะครับที่15.90 บาทนะ10 บาทอยู่โซนไหนนะครับ10 บาทก็อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับแถวๆนี้แถวๆนี้ได้ สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลนะครับหรือ เปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเนื่องจาก เปอร์เซ็นต์ปันผลของเขานะไม่มีต่ำกว่า 3% เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสิทธิประโยชน์กันครับ สำหรับสิทธิประโยชน์เนี่ย ปันผลของเขานะครับก็ จะจ่ายเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ2ครั้งนะครับปีละประมาณ2ครั้ง โดยล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ48 สตางค์นะครับ อยู่ที่ประมาณ48 สตางค์แล้วก็ ปันผลเนี่ยของเขานะครับ มาจากกำไรสุทธิล้วนๆนะ ตรงนี้ผมถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับผมชอบนะถ้าปันผลเนี่ยมาจากกำไรสุทธิล้วนๆอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นครับ สำหรับเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยหรือเปอร์เซ็นต์ free float นะครับจากหน้าเว็บเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 42% นะผมไปเช็คในสตรีมมิ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ 25% นะถ้าดูข้อมูลจากในสตรีมมิ่งเนี่ยถือว่า มีรายย่อยเนี่ยอยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ รายใหญ่ครับถือในนามบริษัทนะอยู่ที่ประมาณ 24% เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจาก fact sheet กันนิดนึงนะครับ ไปดูในส่วนของงบกระแสเงินสดครับเรื่องของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุน สำหรับเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้นะ สำหรับ อัตราส่วนหนี้สินเนี่ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.6 เท่าเองผมมองว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับตรงนี้ จากกราฟครับแล้วก็เรื่องของงบการเงินน่ะ ผมมองว่าราคาณโซนปัจจุบันเนี่ย ยังเป็นราคาที่อยู่ในโซนที่แพงอยู่นะถ้าเราดูจาก จุดที่1ครับเรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด อยู่ที่ประมาณ 6,400 ล้านเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้านเนี่ยผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับตรงนี้จุดที่1จุดที่2เรื่องของ มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ10 บาท แต่เราซื้อตอนนี้ที่15 บาทนะ ผมมองว่าเราซื้อแพงกว่านะครับตอนนี้เป็นจุดที่2จากกราฟแล้วก็เรื่องของงบการเงินครับ สำหรับความคิดของผมนะครับในความคิดส่วนตัวนะ สำหรับสายสะสมอย่างผมอาจจะต้องชะลอไว้ก่อนนะครับตรงนี้ สำหรับสายเทคนิคนะครับผมมองว่าราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ15 บาท 90 สตางค์ครับซึ่งอยู่ใต้เส้นระยะ 160.8 ที่ราคา 16 บาท 20 ผมแนะนำว่ามารอแถวๆนี้นะครับที่เส้นระยะ 138.2 นะครับที่ราคา 14 บาท 10 สตางค์เนี่ยตรงนี้จะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเนื่องจากในกรอบนี้นะ ทั้งลงนะครับและขึ้นในกรอบนี้มีโอกาส 90% นะครับ ผมมองว่ามารอแถวๆนี้ดีกว่านะครับที่เส้นระยะ 138.2 นะครับ จะคล้ายๆอาการแบบนี้นะครับก็คือเนี่ยกลับขึ้นไปเทสที่เส้นระยะ 160.8 ได้นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับตัวอย่าง2รอบแล้ว แนะนำนะครับว่ามารอแถวๆเส้นระยะตรง 138.2 ดีกว่า ซึ่งตรงเส้นระยะ 160.8 เนี่ย ในความคิดส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะเพราะว่า คือกลัวว่าเขานะครับจะลงมาเทสแถวๆเส้นระยะ 138.2 นะครับเพราะว่าในกรอบนี้มันมีโอกาสทั้งลงและขึ้น 90% ก็แนะนำมารอตรงนี้ดีกว่าครับเนาะปลอดภัยกว่านะครับแถวเส้นระยะ 138.2 ที่ราคา 14 บาท 10 สตางค์ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ หาดทิพย์ สำหรับพี่ๆท่านไหนถ้ามีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็ลองส่งมาทางคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะ นำไปหาข้อมูลแล้วก็จะนำกลับมาทำเป็นการบ้านให้นะครับสำหรับการวิเคราะห์หากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และยังไงผมขอฝากช่องด้วยนะครับ หากชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ